สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายค่ะ ได้อีกแล้ว พอประทังชีวิตไปได้นะ ออกทุกวัน ออกวันละ นี่แหละ แค่นี้แหละ ไม่เกินสามดอกนะ ก็รวมๆ เมื่อวานนี้ก็ผัดไปแล้วนะคะ กับคะน้าเม็กซิโกนะ อันนี้ไม่รู้จะทำอะไร เก็บไว้ก่อนเนาะ ใบใหญ่มาก ทีนี้เขาไปออกเบียดต้นไม้อะค่ะ ต้นไม้ใหญ่ค่ะ แอบส่องดูนะ ลงไลฟ์แล้วแอบไปส่องดู เอ้า มีอีกอะ พอเห็นแล้วก็ฟิน ไม่ได้เอากล้องไปนะคะ ตอนไปเอาก็ไม่ได้เอากล้องไปเปิดประตู รถน้ำจะมาส่งเอาที่ไหนได้ ไม่อยากแอบส่องอยู่ในรั้วแหละ เออ ชะโงกหน้าไปนะ เอ้า มีจริงๆ อะ พอเห็นต้นไอ้ดอกใหญ่ก็ตื่นเต้นเนาะ ดอกเล็กก็ เอ๊ะ ใช่ไหม เหมือนกับคลุมเครือ มีใบไม้ปกคลุมไว้อะ เออ ลองแอบดูสิ ไปเปิดประตูสิ เอา ใช่จริงๆ เอาเดินมาดูอีก จะเข้าบ้านอีก มาเจอไอ้อันเล็กอีก ประมาณเนี้ยเนาะ ก็พอมีเป็นอาหารของเราไปหนึ่งมื้อ เออ ประมาณนั้นนะ ก็ฟินดีเนาะ กินแล้วเนี่ย 1 ปีได้ทานหนึ่งหนนะทุกท่านค่ะ แต่ก็มันทยอยออก แต่ก็ยังมีอีกหลายจุดยังไม่ออกนะ แต่อีกหลายจุดก็มิดจิลี่ แต่อันเนี้ยออกตลอดนะคะ ออกตลอดทุกปีอะค่ะ ทุกปีก็กลุ่มไหนที่เคยออกก็ออก กลุ่มไหนที่ออกมาแล้วก็ยังหายไป หายไปเลย แต่หลังบ้านก็ไปดูแค่ดอกเดียวอะ เออ ปีนี้เพิ่งหลังบ้านได้ดอกเดียว แต่ข้างๆ หน้าบ้านเราออกเยอะๆ เงียบกริบอยู่นะ พอลงจากไลฟ์สดแล้วไปเจอแล้วค่ะพวกท่าน เดินไปเปิดประตูหน้าบ้าน รถน้ำไม่มาค่ะ รถส่งน้ำดื่มไม่มาค่ะ วิ่งไปหน้าบ้าน ไปเจอ เอ้า ทำไมจู่ๆ เสียงมาล่ะ แม่ เสียงมาเสยเลย ทุกคนเห็นไหมคะ ฟินมากค่ะเนี่ย ล้างมาหมาดๆ เลยนะ เนี่ย นี่ใหญ่นะ ดอกใหญ่นะ สมบูรณ์มาก อันนี้ไม่โดนแมลงแทะเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเนี่ย ว้าว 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 ดอกที่สองจะเล็กแต่ขาอ้วนมาก ขาอ้วนมาก อันนี้ค่ะ ได้แค่นี้ ดูขาเขาสิ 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 ทุกท่านทุกคนดูเอา ฟินมากทุกท่านค่ะ เนาะ 1 ปีได้หนึ่งครั้ง ได้กินหนึ่งครั้งนะ แต่ได้วันละนิดละหน่อยนะ วันแรกที่ได้เยอะก็แปดใบ เจ็ดใบ แปดใบนะ แต่นี่ทยอยออก ออกทุกวันแล้วค่ะทุกท่านค่ะ ออกทุกวัน บอกว่าจนถึงวันที่ 10 เนี่ย เดือนสิงหาเนี่ยแหละ ถ้าเขาจะหมดเขาก็หมดนะ ถ้าเจอเขาไม่หมดเขาก็มาอยู่เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ หน้าบ้านค่ะ อยู่ตรงหน้าบ้านนะ ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วละ เอาใส่อะไรก็ได้เนาะ จะประมาณนี้นะคะ 1 ปีได้ทานหนึ่งหน ของที่หายากนะทุกคน ใครเห็นใครก็ฟิน ใครเห็นใครก็อยากกิน มันแพงมากนะคะ แถวบ้านเราแพงมากเลย ถ้าขายอย่างเงี้ย น่าจะเกือบ 100 แหละเนาะ ประมาณเนี้ย เขาใบใหญ่มากทุกคน แต่เราได้มันมาออกในบ้านเราเนาะ เราก็ได้กินแล้วก็ฟินนะคะทุกท่านค่ะ ฝากกดไลก์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยเด้อ ของที่ออกมาในบ้านเราฟรีๆ นะเนี่ย เทวดาโปรดปรานให้เนาะ เทวดาส่งมาให้นะ เนี่ย ดินฟ้าอากาศเนาะ ส่งมาให้เรานะ อันเนี้ยธรรมชาตินะ อาหารแบบธรรมชาติ พื้นบ้านเรานะ พื้นถิ่นเรานะ เขาก็จะสรรหากันเนาะ ใครได้กินถือว่าโชคดี แต่บางบ้านเขาก็ไม่เคยออกเลยประมาณเนี้ย แต่ของบ้านเราก็ออกอยู่ทุกปีอะ ถึงปีมาก็ออก แต่เขาจะหยุดเมื่อไหร่ไม่รู้นะ ที่เราก็ตัดขั้วเขาออกนะ ตรงขา โคนขาเขา เราก็ตัดทิ้งไว้ เอาฝากไว้เนาะ เอาไว้ปีหน้าได้กินอีกนะ ไม่ใช่ว่าเอามาให้หมดนะ มีเท่าไหร่ออกให้หมด ปีหน้าก็ไม่ได้กิน เอาเชื้อก็ทิ้งไว้ คือเขาจะสปอร์เขาจะอยู่ตรงนั้นน่ะเนาะ แต่ที่มันเน่าๆ เสียๆ เราก็ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ วันก่อนเนาะ เราก็ไม่ได้เอามาหมด เอาไปทำเชื้อต่อนะ แต่ตรงไหนถ้ามี เขาเรียกอะไร ที่ออกประจำอะ ที่จอมปลวกอะ มันไม่มีแล้วนะทุกท่าน เราหาไม่มีอะ จู่ๆ เราไปหาที่เคยออก เคยที่เราได้เยอะๆ ไม่มีแล้วนะ เขาบอกว่าต้องนั่งยองๆ เอานะ เห็ดโคนน่ะ เดินสะเทือนแผ่นดินก็ไม่ออก ก็ประมาณนั้น อันนี้มันไม่ได้เดินผ่าน ตรงนี้ไม่ได้เดินผ่าน ถือว่าออกประจำเลยตรงนี้นะ แต่ก่อนออกเยอะกว่านี้อีก แต่เราก็แอบๆ ไว้เนาะ เมื่อกี้ก็คนผ่านมา เราก็ต้องวางทิ้งในพุ่มหญ้านะ เขาเห็นพอมันจะออกประตูหน้าบ้านนะ ฝั่งซ้ายมือหน้าบ้านเนาะ เราก็เอาโยนไว้ก่อน ทำท่าทำนู่นทำนี่ ถ้าเขาเห็นแล้วเขาจะมาแย่งทุกคน เขาจะมาแย่งเอา อันนี้เรื่องจริง เขาจะมาแย่งของพวกเรา มันได้ฟรีไง ของที่มันออกเนาะ ได้ฟรี มันไม่ใช่อยู่ในรั้วหน้าบ้าน มันเป็นเขตของเราก็จริง แต่มันออกนอกรั้ว ติดกำแพงหน้าบ้าน รั้วหน้าบ้าน แอดก็ค่อยๆ กระดึบกระดึบเอาเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ แอดจะยังไม่รู้จะทำเมนูอะไรนะ ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ ตำน้ำพริก น้ำพริกป่น ป่นอะไรก็ได้เนาะ อะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้ เมนูง่ายๆ ทุกคน ใส่มาม่งมาม่าอะไรก็ได้ ก็แทนเนื้อสัตว์นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ได้แล้วก็ฟินมาก เราไปหาซื้อก็หลายตังค์นะคะทุกท่านคะ ไปตลาด โอ้โห นั่นน่ะ หลายตังค์ก็แล้วกัน ยิ่งสวยๆ ได้มาใหม่ๆ เนี่ย อัพราคาขึ้นเด้อ มันหายากนะทุกคน หายาก ทุกคนก็อยากได้ อยากเป็นเจ้าของแหละ พอแตะต้องได้เขาก็แย่งกัน แตะต้องไม่ได้เขาก็ พอเย็นลงยังไงเขาก็ขายออกแหละ แต่ก็ไม่แพง ไม่ถูกเด้อ จะลดมาสัก 5 บาท 10 บาทแค่นั้นแหละ จะประมาณนั้นเลย สู้ๆ ไปด้วยกันเด้อทุกคน เอามาประมวลภาพให้ดูเนาะว่าแอดอะออกไปหน้าบ้านแล้วไปเจอค่ะ ลงไลฟ์มาไปเปิดประตู รถส่งน้ำจะมา ล็อกประแจ ดีนะเขาไม่มาตอนขึ้นไลฟ์ ก็รีบออกไปดู ไม่ได้เอากล้องไปหรอก ก็เลยประมาณนี้ ได้หนึ่งมื้อนะ เราลงไลฟ์สดแล้วยังไม่มาเลยนะ น้ำยังไม่มาถึงเลยนะ ยังไม่มาเลย ประตูหน้าบ้านมิดจีรี จะหมดเวลาหรือเปล่า คืนนี้ได้กินน้ำหรือเปล่า ลืมค่ะทุกท่าน โอเคนะคะ เอา พอมีนิดหน่อย พอมีนิดหน่อยค่ะ แต่ก็โอเคอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาแวะมาชมคลิปทุกๆ EP ที่แอดลงนะ ก็ขอบคุณนะคะที่มาย้อนดูคลิปจนจบม้วนนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเลิฟ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องเล็กๆ ตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาคลิปแบบบ้านๆ เนาะ ไม่มี ก็ฝากด้วยนะคะ แม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะ ก็ยังรออะไรหลายๆ อย่างเนาะ ก็จนท้อแล้วแหละ จะไปต่อหรือจะพอส่ำนี้ แค่นี้แหละ ถามแล้วถามอีกนะ ถามแล้วถามอีก น้อยใจละ ก็ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยเนอะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะคะ 8 นาทีกว่าๆ ก็ฝากพี่ๆ น้องๆ เราส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถือเป็นขวัญและกำลังใจ และเจ้าบ้านก็จะได้ทำคลิปต่อๆ ไปมาสู่สายตาของพวกท่านเนาะ อันนี้ก็คือธรรมชาตินะคะ เห็ดค่ะ เห็ด เห็ดโคนใหญ่นะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย